ข่าวประจำรายการวันนี้ ผม เริ่มต้น สักทีหนึ่งคือเรื่องสงกรานต์ไม่มีข่าวสงกรานต์เลย แต่แน่นอนฮะข่าวสงกรานต์ท่านก็เห็นอยู่แล้ว โดยเฉพาะในต่างประเทศวัดไทยทั้งหลายก็จัดงานสงกรานต์ แต่วันนี้ผมจะเอาวัด ประเทศเพื่อนบ้าน มาให้ท่านดูวันสงกรานต์แล้วให้ท่านได้ศึกษาเปรียบเทียบมีนัยยะ ความเข้าใจด้วยเกี่ยวกับ การจัดการเรื่อง โควิดของประเทศไทย ก่อนที่จะถึงตรงนั้นให้ท่านดู รูป แรกหน่อยนะครับเป็นข่าว คุณอุ๊งอิ๊ง ได้ นำแกนนำครับ ครอบครัวเพื่อไทย ไปเยี่ยมคารวะรดน้ำ ให้แก่ท่านนายกทักษิณและนายกปูที่ดูไบ ภาพนี้ ท่านอาจจะมองว่าเป็นภาพธรรมดาครับก็ถึง วันสงกรานต์ก็ไปคารวะผู้ใหญ่ แต่ว่าภาพนี้บอกให้เห็นถึงความเอาจริงเอาจัง ของเพื่อไทย ของท่านทักษิณ ดังนั้นสถานการณ์ทางการเมืองที่จะเกิดการเลือกตั้งในคราวหน้า อีกไม่นานนี้เนี่ยนะครับ ที่คุณประยุทธ์ทรุดลงเรื่อยๆสสที่อยู่ในชื่อของพรรคพลังประชารัฐวันนี้กระสับกระส่ายหมดแล้ว นะครับเพราะว่าเห็นสภาพการที่ทรุดโทรมของคสช.ที่แปลงกายมาเป็นพรรคพลังประชารัฐ รวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลที่ อุ้ม คุณประยุทธ์แล้วเกิดการแก้ปัญหาที่ไร้ประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตในเรื่องของวัคซีนจนกระทั่งประชาชนบาดเจ็บล้มตายเนี่ย เห็นภาพนี้แล้วผมจับความรู้สึกของคนเป็นผู้แทนราษฎรว่า งานนี้งานใหญ่เว้ย เพื่อไทยเดินเครื่องเต็มสูบ เห็นจากภาพนี้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งนำแกนนำไปถึงดูไบ แล้วบอกว่าอุ๊งอิ๊งขนแกนนำเพื่อไทยลัดฟ้ารดน้ำ พ่อแมวถึงดูไบผอ.เลือกตั้ง และก็สก.ร่วมคณะด้วยมีหลายคนไปทีเดียวนะครับ ผมเอาเรื่องนี้มาบอกท่านก่อนเพื่อจะให้มันเป็นกระแสข่าวให้เห็นว่า เรากำลังมองงานสงกรานต์ ในมุมมองการเมือง แน่นอนครับงาน งานประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะต้อง สอดแทรกการเมืองผสมผสานไปตลอด เราเริ่มวันนี้เอาพระหน่อยครับ การเคลื่อนไหวของท่านทักษิณ ที่ผมรายงานท่านมาเป็นระยะระยะโดยเฉพาะในโอกาสวันสงกรานต์ พระพยอม นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ นะครับเทศในโอกาสวันสงกรานต์ครับ ปรากฏว่า ยังเชื่อมโยงกับความคิดทักษิณอยู่ พระพยอมถือว่าเป็นพระสมัยใหม่แม้ท่านจะมีอายุมากแต่ท่านติดตามสถานการณ์ตลอด และก็ตัวท่านเองนั้น ใช้ธรรมะเนี่ยเพื่อ ทางปฏิบัติการดำเนินชีวิตจริงๆผมเกือบจะไม่ค่อยได้เห็นพระพยอมสวดเรื่องบาลงบาลี ท่านมีรายการกัลยาโนโอเค เป็นประจำของท่าน แล้วก็ตัวท่านเอง แน่นอนครับพิธีกรรมท่านก็ทำได้อยู่แล้วล่ะแต่ที่ท่านเน้นที่สุดคือ การแอพพลายการประยุกต์ใช้ธรรมะกับวิถีชีวิต ในทางสังคมและการเมือง เรื่องนี้น่าสนใจครับผมไม่ได้เอามาดูให้ท่านทั้งหมดนะครับ เอาเฉพาะเป็นประเด็นผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขาหรือเปล่าแต่ขออนุญาตเอามา กัลยาโนโอเคชื่อเขาท่าดีนะ ท่านบอกว่าการเมืองเรื่องต้องพูด สงกรานต์ New Normal แล้วแต่หยิบแล้วแต่หยอด วัดสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุ ท่านก็เทศตอบคำถามผู้สื่อข่าวท่านบอกว่าชอบใครก็ฟังไม่ชอบก็ต้องฟัง แต่ผมบอกเลยไหม ชอบก็ต้องฟังไม่ชอบก็ต้องฟังคำติชมต้องมีทั้งสองด้านต้องรับได้ทั้งสองด้าน น้ำหนักหูจะได้เท่ากันฝ่ายนี้ก็ฟังฝ่ายนู้นก็ฟัง ถ้าคนเขาชอบเราข้างเดียวเขาก็เชียร์เราตะพึด ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่เชียร์ เห็นไหมฮะท่านดูภาพประกอบนี่ผมเอาภาพนี่อ่านจากภาพประกอบต่างๆนี่นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าฟังเขาตำหนิติเตียน เหมือนกับเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เรา คือฟังคำติเตียนเนี่ยก็เหมือนการชี้ขุมทรัพย์ ดังนั้นในโอกาส สุขสันต์วันสงกรานต์ นะครับที่ ผมถือโอกาสได้คุยวันสงกรานต์ เต็มๆแต่ไม่ใช่เรื่องสงกรานต์ประเพณีไม่ใช่ว่า นางสงกรานต์ ขี่พาหนะอะไรเนี่ยผมไม่สนใจอยู่แล้วอันนั้นเป็นเรื่องที่ท่านว่ากันไปตามสภาพ แต่สงกรานต์วันนี้ ในประเทศไทยกำลังเกิดปัญหาอย่างยิ่งนะครับ นั่นก็คือ คุณประยุทธ์ ได้ บอกเล่าความต่างๆนะครับว่า จะเปิดโอกาสให้มีการจัดงานได้ ทีนี้ถึงวันสงกรานต์เนี่ยครับ พี่น้องประชาชน คนที่เล่นก็อยากจะไปสนุกสนานกัน คนกรุงเทพก็ขึ้นเชียงใหม่ คนหลายที่ก็ไปในจังหวัดที่มีประเพณี แน่นอนครับสำหรับสงกรานต์นี้ที่เชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่ง เราได้รับรายงานจากที่เชียงใหม่ว่า ทุกคนพ่อค้าแม่ขายเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมปืนฉีดน้ำเตรียมข้าวของที่จะใช้ประกอบในการเล่น แล้วอยู่ๆคุณประยุทธ์ก็ห้าม บอกจัดงานได้แต่ห้ามสาดน้ำ ปัญหาก็เลยเกิดปัญหา พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเขาเตรียมข้าวของแล้วคนก็ไปน้อยสิครับไปน้อยของเหลือจะทำยังไงก็ขาดทุนกัน ระเนระนาด แต่หลายที่เขาก็ พูดง่ายๆเขาไม่สนใจล่ะ ก็มีเล่นกันปะปลาย ก็ปรากฏมีเจ้าหมอ ออกมาบอกว่า หลังจากสงกรานต์จะเห็นคนติดโควิด แตะ 100,000 แน่นอนเฉพาะงานสงกรานต์แหม ไอ้เจ้าหมอประสิทธิ์ ท่านพูดอย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นขู่กันเห็นไหมบอกแล้วไม่มีระเบียบไปเล่นสงกรานต์เลยติดเป็นแสน ไม่ใช่ครับ วันนี้ จากข่าวข้อมูลจากหมอชนบทที่ผมเคยรายงานให้ท่านทราบแล้วว่าโควิดมันติดกันเป็นวันละแสนอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะสงกรานต์ แต่เรื่องสงกรานต์ติดเป็นวันละแสนไหมผมเชื่อว่ามีแน่ แต่ไม่ได้เกิดจากสงกรานต์ครับ ต้นเหตุเกิดจาก กระบวนการบริหารจัดการของคุณประยุทธ์ ที่ไร้ประสิทธิภาพมีการทุจริตวัคซีน วันนี้ก็เลย การแก้ปัญหาก็เลยไม่สามารถจะทำให้ หลุดพ้นจากวิกฤตโควิดได้ ก็เราเปิดประเทศแล้วหลายคนก็มาเที่ยวกัน แต่ความเป็นจริงแล้วอย่างที่ผมเรียนแล้วว่า เนื่องจากการบริหารจัดการเรื่องโควิด อันนี้แหละครับเป็นข้อบกพร่องที่ไร้ประสิทธิภาพของคุณประยุทธ์ดังนั้นเหตุการณ์สงกรานต์วันนี้ถ้าจะมีคนติดกันจริงๆ คุณหมอประสิทธิ์กรุณารับฟังผมด้วยนะครับ นี่คือความไร้ประสิทธิภาพของทีมงานของท่านกับคุณประยุทธ์ตั้งแต่กักเรื่องวัคซีนที่มีประสิทธิภาพไม่ให้เข้าประเทศ ทั้งไฟเซอร์และโมเดอร์นา ดังนั้น กว่าจะเข้าได้ก็สายไปแล้ว วันนี้ ผมจึงนำ เรื่อง สงกรานต์ในสหรัฐอเมริกามารายงานท่าน สงกรานต์ในสหรัฐอเมริกา ท่านก็เห็นข่าวสงกรานต์วัดไทยมาเยอะแล้ว วันนี้ผมเลยเอาสงกรานต์ ของชุมชนชาวเขมรมาครับ กัมพูชา หรือเขมร เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ผ่านสงครามล้างเผ่าพันธุ์อย่างหนักมากจากความแตกแยกกันในประเทศ ผมถือว่าในเซาท์อีสเอเชียเนี่ย กัมพูชาเป็น ประเทศแบบอย่างการศึกษาที่ดีมากประเทศหนึ่ง จากผลของการแตกแยกกันในประเทศ นะครับแล้วก็มีการต่อสู้สู้รบกันในช่วงสงครามเป็นผลสะเทือนจากสงครามเย็นผลสะเทือนจากสงครามเวียดนาม เป็นสงครามล้างเผ่าพันธุ์ที่ รุนแรงที่สุดใน3ประเทศนะทั้งเวียดนาม ลาวกัมพูชา ในงาน เขาเรียกว่าในงานกัมพูชาเขมรทาว Cambodia Town ที่อเมริกานี่ชุมชนใหญ่ที่สุดของ พี่น้อง กัมพูชานี่อยู่ที่ลองบีชครับ ลอสแอนเจลิส แถวนั้นนี่วัด ใหญ่ อาคารสถานที่ต่างๆมีศิลปวัฒนธรรมของ เขมร ประดับประกอบตลอดเลยครับ ร้านอาหารเขมรร้านอาหารไทยก็อยู่กันแถวนั้น แล้วการจัดงานผมอยากให้ท่านดู การจัดงานประกอบในขณะที่ผมคุยกับท่านนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ท่านจะเห็นว่าแหมถ้า ไม่มีเสียงผมไม่เอาเสียงออกอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นึกว่างานคนไทยครับเหมือนกันเลยครับ ประเพณีของกัมพูชากับประเพณีไทย ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งเนื้อแต่งตัวการร่ายรำเกือบจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเลย ดังนั้นความเป็นสงกรานต์เนี่ยคือวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงที่เราต้องสมานสามัคคีกันนะครับ5ประเทศ ไทยลาวกัมพูชาพม่าเวียดนาม วันนี้ที่ผมเอาภาพ บรรยากาศต่างๆมาให้ท่านดูเริ่มตั้งแต่ที่เขมร ท่านจะเห็นภาพของเขมรนะครับก็จัดงานสงกรานต์ใหญ่โต ที่ผมเอามาให้ท่านดูนี่ให้ท่านดูธงชาติของเขมร คือริ้วน้ำเงินแดงแล้วก็มีรูปปราสาทหินอยู่ตรงกลางนี่คือธงชาติเขมร ธงชาติเขมรนี้ในที่สหรัฐอเมริกา เขาก็ใช้เป็นธงชาติของเขมรเหมือนกันครับ เป็นธงชาติเดียวกัน ที่ผมพูดตรงนี้คือเพื่อให้เห็นว่า เดี๋ยวท่านจะเข้าใจว่าอ้าวเขาประเทศเดียวกันเขาก็ใช้ธงชาติเหมือนกันไม่ใช่ครับ สำหรับเมื่อเปรียบเทียบกับลาว ชุมชนคนลาวในอเมริกาเวลาจัดงานเขาไม่ใช้ธงลาวที่ปฏิวัติ ที่ใช้ในรัฐบาลลาวขณะนี้นะครับเขาจะใช้ธงผืนแดงช้างสามเสียน เช่นกันครับ ธง ในเวียดนามที่วันนี้ใช้รูปพื้นแดงดาวสีเหลืองเนี่ยนะเป็นธงชาติของเวียดนามเนี่ย วันนี้คนเวียดนามในอเมริกาก็ไม่ใช้ธงแบบนั้นครับใช้ธง เวียดนามเก่ายังยืนยันที่จะใช้เช่นนั้นแต่เขมรเป็นเอกภาพกันใช้ธงเหมือนกันครับ แล้วก็ ความเป็นธงเหมือนกันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนเขมรที่อเมริกานี่พึงพอใจต่อ รัฐบาลฮุนเซนนะครับคนเกลียดก็มีคนชอบก็มีเป็นธรรมดา แต่ใช้ธงร่วมกัน แสดงให้เห็นว่า ความรู้สึกแตกแยกนั้น เขาพยายามประสานเข้าร่วมกันหลังจากเกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชาแล้ว ดังนั้นบรรยากาศที่ท่านเห็นในขณะที่ผมพูดกับท่านอยู่นี้เนี่ย แล้วมีภาพประกอบเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นธงของกัมพูชา ในประเทศ กัมพูชากับที่ลองบีชที่เราเรียกว่า แคนโบเดียทาวน์เนี่ย เหมือนกันนะฮะ บรรยากาศของการจัดงาน สงกรานต์ festival ที่ลองบีชที่ลอสแอนเจลิสนี้ ผมจะถือโอกาสนี้รายงานให้ท่านทราบ ว่า เรื่องราวของชุมชนต่างๆในอเมริกาเนี่ยเขา มีเสรีภาพ และความเท่าเทียมกันอย่างไร เมื่อ ท่านอาจจะคิดแล้วมาเปรียบเทียบกับประเทศไทย เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็บอกว่า คนไทย สังคมไทยเรามีวัฒนธรรมที่จะซึมซับให้คนเนี่ยปรับตัวเข้าหากันดีที่สุดในโลก ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่แล้วครับ แต่เรามาดูเปรียบเทียบการยอมรับวัฒนธรรม ความเป็นชาตินิยมแบบคับแคบ ในสหรัฐอเมริกานี่ ผมไม่ใช่อคตินะผมมองดูว่าไม่มี คนเขมรคนลาวคนเกาหลี คนอีกหลายชาติครับ ที่ลี้ภัยเข้ามาอยู่ในอเมริกา ในยุโรปทุกวันนี้ก็ยังมีมานะครับรัสเซียลี้ภัยเข้ามาก็มีพวกอาร์เมเนียนก็มีเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียนี่เยอะจริงๆปรากฏว่าทุกคนมีวัฒนธรรมของตัวเองมีชุมชนของตัวเอง และไม่ได้มีชุมชนธรรมดาขึ้นป้ายเลยครับ ขึ้นป้ายเลยว่าเป็นชุมชนของตนเอง ของไทยก็มีครับเป็นไทยทาว Cambodia Town โตเกียวทาวมีหมดญี่ปุ่นก็มีครับ ที่ผมถามอย่างนี้ ในประเทศไทยเราจะไม่เห็นสิ่งนี้ เรามีเพื่อนบ้านที่มาอยู่กันเยอะแยะ นะครับ แต่ว่าจะขึ้นบ้านเป็นบ้านนั้นประเทศนี้ไม่ได้ ความเป็นจริง เรามีชุมชนคนมอญ นะครับพระประแดง เราก็รู้กันในนาม มีประเพณีให้เห็น คนมอญส่วนหนึ่งก็มาเป็นคนไทยแล้วแต่ว่าเราไม่มีมอญทาว เราไม่มีเมียนมาทาวเราไม่มี Cambodia Town ในประเทศไทย ไม่มีมงทาวและไม่ให้ด้วย นะครับไม่ให้ด้วย ไม่ใช่แค่นี้ครับท่านอาจจะมองว่าเอ้ยคุณสุนัยไปเปรียบกับอเมริกา ถ้าไปเป็นอย่างนี้เราก็เต็มประเทศหมดไม่เป็นไรครับอันนี้ผมเปรียบให้ท่านดูเฉยๆ เพื่อที่จะให้ท่านเห็นว่า อเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศใหญ่ แล้วก็ เขาต้องรับภาระหลายเรื่องสงครามในเขมรก็มีคนเขมรอพยพมาสงครามในลาว ก็มีคนลาวอพยพมาเวียดนามอพยพมาเกาหลีอพยพมา รัสเซียอพยพมาอีกหลายประเทศอพยพมาอยู่ที่นี่เขาอยู่กันได้ด้วยกฎหมายครับ ดังนั้น จากวัฒนธรรมจากงานสงกรานต์เขมร งานที่แคนโบเดียทาวน์ในลองบีชเนี่ย เราจะเห็นว่า มีข้อน่าสังเกตก็คือ เรื่องของการสิทธิของการตั้งชุมชนการจัดงานประเพณี ขออนุญาตทำตามกฎหมายจัดงานได้เลยครับ ไม่มีปัญหา แล้ว เรื่องเสรีภาพที่ผมบอกกับท่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตั้งชุมชนเท่านั้น เวลาเลือกตั้ง คนเหล่านี้เป็น American citizen หมด เขามีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งก็เป็นภาษาเขมรครับ ใบปลิวหาเสียงก็เป็นภาษาเขมรครับ บัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนนี่ถือว่าเป็น เอกสารราชการของอเมริกานะ เขาก็เป็นภาษาเขมรให้ ผมบอกว่าการยอมรับวัฒนธรรมของประเทศต่างประเทศเขาไม่ถือรังเกียจเดียดฉันจริงๆผมไปสังเกตแถวลองบีชเนี่ย ผมไปทำงานตามบ้านนี่ ถังขยะแถวลองบีชนี่ เขียนเป็นภาษาเขมรอยู่บนถังขยะครับ ขยะแยก ขยะแห้งขยะเปียกขยะต่างๆเขียนเป็นภาษาเขมรเลยครับ ท่านเห็นหรือยังฮะไม่ใช่เฉพาะราชการเฉพาะเลือกตั้งการเมืองนะการเมืองนี่ถือว่าสูงสุดละให้เกียรติกันแต่ในชีวิตประจำวันเนี่ย แม้กระทั่งถังขยะ ในชุมชนนั้นเขายังใช้ภาษาเขมร แล้วบัตรเลือกตั้งไม่ใช่มีภาษาเขมรเท่านั้น ในชุมชนลาวก็มีภาษาลาว เกาหลีก็มีภาษาเกาหลีอินเดียก็มีภาษาอินเดียครับ เขาถือว่าอยู่ร่วมกัน ดังนั้นเรื่องภาษา ไม่ใช่เรื่องที่จะมากีดกันว่าฉันเป็นชาตินี้เธอเป็นชาตินั้น ทุกคนเป็นชาติอเมริกันด้วยกันหมดผมว่าก็แปลกดีนะเป็นบทศึกษาที่น่าสนใจ รวมทั้งชีวิตประจำวันเวลาไปหาหมอ ขึ้นศาล หรือว่า จำเป็นที่ต้องติดต่อราชการ โดยเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนียนะรัฐอื่นผมก็ไม่ค่อยเห็นครับแต่เนื่องจากรัฐนี้เนี่ยมีชนชาติต่างๆอยู่กันเยอะมาก การแปลภาษาเนี่ยไม่ต้องไปหาล่ามที่ไหนเลยครับเขามีศูนย์รวมการแปลแค่โทรศัพท์ ผมเคยไปโรงพยาบาล เขาฟังแล้วแหมบางทีรายงานหมออาการเราเจ็บป่วยยังไงนี่พูดยากเหมือนกันนะ มันต้องใช้ถ้าจะใช้ภาษาอังกฤษนี่บางทีมันอธิบายยาก เขาถามเลยครับเห็นกูกูกักกักนี่เขาถามบอก ภาษาแม่คุณภาษาอะไรภาษาต้นทางอ่ะพอไทย เขาหาล่ามให้เลยครับ แล้วล่ามนี่มันมีศูนย์แปลครับ เขาจัดระบบศูนย์แปลเลย พอโทรศัพท์เข้าศูนย์ปั๊บ จะมีคนโทรศัพท์ตอบกลับมาบอกผมชื่อนั้นชื่อนี้จะเป็นคนแปลนะครับอย่างนี้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ ที่ผมบอกว่า ประเทศเรา ควรจะได้ศึกษาเหมือนกันว่าถ้าจะให้ประเทศเป็นอินเตอร์ อย่าลืมว่าวันนี้ การที่จะสร้างประเทศให้เจริญเนี่ยมันต้องเปิดประเทศ เชื่อมต่อกับโลกทั้งโลกครับ ถ้าจะเอาเฉพาะว่าของไทยเราอย่างเดียวเนี่ยนะ ของไทยเราอย่างเดียวเนี่ยแล้วจะทำให้ประเทศเจริญนี่ยากครับ ยาก โลกสมัยใหม่เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการค้าการขาย การดำรงอยู่ของคนต่างชาติในประเทศไทยก็ต้องมีครับดังนั้นการอำนวยความสะดวกให้มันเป็น international เนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องพัฒนา นะครับดังนั้นผมว่าวันนี้เรามาศึกษาเรื่องราว ของสงกรานต์ในแคมโบเดียทาวน์ ให้เราได้เห็นทิศทางว่าการพัฒนาเป็นรูปธรรมเลยครับ ว่าเขาให้สิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุด ภาพที่ท่านเห็นทั้งหมด ในงานฉลอง ไม่ต้องเมคอัพ มันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งทำเป็นภาพสดจริงๆเนี่ย ในการฉลองเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ ในลองบีชสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ปิดแมสครับ ไม่มีการปิดหน้ากาก ดังนั้นวันนี้ สิ่งที่ผมพูดกับท่าน ว่าไอ้เจ้าหมอ บอกว่าเดี๋ยวจะติดโควิดกันเป็นแสนจากการไร้ระเบียบในวันสงกรานต์ไม่จริงครับ ที่อเมริกาเขาไม่ได้ติดแมสเลยครับ ดังนั้นปัญหาเรื่อง โควิดจึงเป็นปัญหาอยู่ที่เรื่องวัคซีนที่มีคุณภาพ พี่น้องคนไทยเราต้องได้ข้อสรุปแล้วครับว่าวันนี้ที่โรคระบาดมันยังงอมแงมอยู่ในประเทศไทยจนกระทั่ง ส่งผลกระทบ ถึงการท่องเที่ยวส่งผลกระทบถึงงานสงกรานต์เจ๊งกันไปหมดอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะการไร้ประสิทธิภาพและการบริหาร เรื่องการแก้ปัญหาโควิดของคุณประยุทธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทุจริตวัคซีนที่ทำกันมาต่อเนื่องเป็นปีกว่ามาแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ผมต้องมาพูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอารูปมาทำให้เห็นในงานของ แคมโบเดียทาวน์เลยครับ ไม่มีปัญหาแล้ววันนี้ ผมไม่ได้บอกว่าหายเด็ดขาดครับ แต่ว่าหลักๆเบาหมดแล้วครับเรื่องปัญหาเรื่องโควิดในอเมริกานี่ เกือบจะเรียกว่า 100% แต่ว่าแน่นอนฮะไอ้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่มันก็มีอยู่เรื่อยๆเนี่ย แต่ว่าด้านหลักเนี่ยเกือบ 100% เนี่ยเขาไม่ได้ปิดแมสแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทย ดังนั้นการบริหารจัดการไม่ใช่เฉพาะเรื่องการช่วยเหลือการดูแล เรื่องเงินทอง การช่วยเหลือคนชั้นล่างของรัฐบาลอเมริกันเท่านั้นที่ผมเคยบอกกับท่านผมไม่ใช่ซิติเซนเสียภาษีให้เขาเขาก็ส่งเงินมาให้เวลาโควิดไม่ต้องไปคนละครึ่งไม่ต้องไป ถูกสแกนออกได้หมดครับไม่ต้องร้องขอก็ได้ เรื่องอาหารการกินถ้าขอไปก็ได้ นะครับแต่เรื่องเงินนี่เขาให้หมดเลย ดังนั้นการดูแลเรื่อง จากระบบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นผู้กำหนดอำนาจเป็นผู้ถืออำนาจเนี่ย ทำให้กลไกระบบเนี่ยต้องเซิร์ฟประชาชน แล้วทำให้การ ยืดหยุ่นวัฒนธรรมการผสมผสานเชิงวัฒนธรรมรวมตลอดถึงการแก้ปัญหาเรื่องโรคระบาดท่านเห็นเองจากภาพเหล่านี้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการสดท่านโหวตหรือยังครับวันนี้ ถ้ายังไม่โหวตรีบกดครับแล้วท่านจะทราบผลนะครับว่าความคิดเห็นเพื่อนเราเป็นอย่างไร กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วเราติดตามต่อไปพบกันใหม่ครับวันจันทร์ครับสวัสดีครับ